สมองเด็กๆกำลังวิ่งแข่งอยู่กับหน้าจออยู่นะครับไถฟีดขึ้นขึ้นลงลงสไลด์คลิปรัวๆจนสมาธิกระจายเหมือนฝนตกใส่จอเอ้ยหมายถึงสมาธิหายไปกับ iPad นั่นแหละครูบุ๋มมีวิธีแก้แบบศิลปินน้อยมาฝากครับนั่นก็คือการวาดมันดาร่านั่นเองหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่การวาดลายกลมๆเฉยๆแต่ขอบอกเลยนะว่ามันคือยิมนาสติกสำหรับสมองเวลาเราวาดมันดาร่าเนี่ยสมองจะได้ฝึก3อย่างแบบที่ไม่รู้ตัวนะครับ 1. สมาธิจดจ่อเพราะเขาจะต้องลากเส้นช้าๆใจเย็นๆไม่ใช่กด refresh เร็วเหมือนกับการเลื่อนฟีดข้อ 2 ความคิดสร้างสรรค์ขีดเส้นลวดลายปล่อยจินตนาการบินไปแบบไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วข้อ3นะครับจิตใจเขาจะสงบครับเพียงแค่10นาทีก็เหมือนนั่งสมาธิไม่ต้องทนนั่งขัดสมาธิจนขาชาครูเคยทดลองให้เด็กชายคนหนึ่งวาดมันดาร่าแทนการเล่นเกมผลหลังจากนั้น1อาทิตย์เขาบอกครูว่าครูครับผมลืมรหัสผ่าน iPad ไปเลยเฮ้ยนั่นมันก็เร็วเกินไปแล้วเอาละครูท้าให้เด็กๆลองวันละสัก15นาทีวาดมันดาร่าไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วจะพบว่าสมองเราไม่ใช่ CPU ที่ต้อง multitask ตลอดเวลาบางทีความสุขก็มาจากปลายปากกานะครูบุ๋มเชื่อว่าเด็กๆทำได้เริ่มจากวงกลมวงหนึ่งปากกาแท่งหนึ่งแล้วปล่อยให้ศิลปะช่วยเยียวยาจิตใจส่วน iPad นั้นวางไว้บ้างก่อนก็ดีคลิปหน้าครูบุ๋มจะมาช่วยสร้างความมั่นใจในการวาดรูปให้เด็กๆต่อกดติดตามไปด้วยนะ